สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเรนเจอร์กันนะครับ แอดผมมาได้นะครับเดี๋ยวเขาห้องเจอ ผมจะให้ดู คิว อาร์ code นะครับ ชอบก็กดไลค์ไว้นะครับ <coughs> เสียงอาจจะเบาหน่อยก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้เน็ตผมไม่ใช่เร็วนะครับ ต้องบอกกระจอกนะครับเป็นแค่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ ถ้าเข้ากลุ่มผมได้นะครับสหายเรนเจอร์เยอะคนเยอะเยอะเลยเนาะ กลุ่มนั้นมีอยู่แค่สิบเก้าครับ แต่ผมจะรับเหยื่อครับไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ได้อยากไปอีกนะ ผมจะเพิ่มห้าสิบเจ็ด N A M นะ L ครับ ตั้งนานเพิ่งจะเดือนนี้ครับ โหลดมาประมาณสองสามอาทิตย์แล้วครับ ตอนแรกเวลผมเพิ่งจะเวล สิบแปด เล่นไปเรื่อยปุ๊บก็เลเวลห้าสิบเจ็ด เฮ้ยความยาวทองเอส เจ้า ลูกนี้ช่วยพ่อด้วย ผมชอบเล่นนะครับเนี่ย ไม่ได้เหรอ จบมันนะครับนะคือเรื่องของกระจิตเดียวนั่นนะครับ พูดไปไหนก็ไม่ได้ครับ ผมชอบคนนี้มากเลยครับ ใส่สายสเปซตีหมูนะครับ สายตีหมู อืม อืมเสียงโอ้ยสถานการณ์ ชีวิต ประมาณนี้ ไปแค่สิบนาทีพอแล้วก็ลงตรงนี้ วันนี้ก็ไม่มี อะไรเจอไปก่อน ชอบจังวะ เทพีวินัยวินัท ตัดต่อกันนะ ต่อกันนะครับ เกลือเลยเนี่ย ที่สเก็ตเราก็ดูว่า นี่ผมก็อยู่คำนี้นะ คลังเก็บอาวุธนะ ไพมอนคงกำลังวางแผนทำสงครามครั้งใหญ่อยู่ ถึงได้เตรียมอาวุธที่น่ากลัวไว้ มากมายขนาดนี้ เราต้องกำจัดพวกมันทั้งหมดให้ได้ เจ้า นี่ครับสิบแปดครับ อืมสู้ตัวเองก่อน คอยถ่ายผมสลิปทำไมบับเลือดจากหน้าครับ ครับผมจะเปิดฟังไปนะ มามาสุดท้ายครับผมนี้ไปเลย ไปไปไป เร็วสิเร็วเร็ว พัดพัด พัดไปพัดไป พัดกลับไปพัดกลับไป โอ้ยไทเกอร์มันช่วย ช่วยเลยครับ ที่ผมเล่นผ่านกี่ด่านเอาสักสามด่านก่อน ไม่ได้มาถึงนี่เลย ครับผมเล่นตัวยิมที่ดีนะครับเอาไว้เล่นตาม ปอดจะรีบมาปรับเพิ่มเลือดนะครับ ผมถามว่าอยู่ที่ที่ของนี้มันจะควบคุมมือตัวไหนใช่ไหม คุณอันกังเซเปล่าครับ อันกังเซ ผมไม่อยากให้ผมผมไม่อยากได้ผม ผมเพิ่งเริ่มเอาจริงๆนะผมมันเพิ่งเริ่มนะ มันเด็กเด็กหัดมือใหม่อ่ะ อืม โอ้ยยังกระจอกเลย เจอบาร์สร้างโลกแล้ว จะได้ไป เจอมูตัวที่แบบบอทนี้แม่งเลือดเยอะอยู่ โอ้ใช่มาแม่ง นั่นแหละคนหมดใจไป เออที่ผมใส่ตัวนี้ก็เป็นตัวยิงแต่เนี่ย ไม่จะเกลือไม่เกี่ยวนะ จะเกลือมันนะเธอ อืม เดี๋ยววันไหนจะเล่นกีตาร์ค่ะ เธอถามว่าผมเป็นคนที่โกหกไหม ไม่โกหกครับ จริงเลยผมเป็นคนไม่ค่อยพูดโกหกครับโกหกก็เรื่องเงินครับ ที่ที่แม่ของผมเป็นตามนะที่ใช้อยู่ในกระเป๋ามันเองครับ ทั้งเรือทั้งแม่มัน ที่โดนด่าครับมันก็อยู่ในกระเป๋ามันครับมันเอาไปซื้อของกินกินเลยครับ แต่ผมไม่ค่อยโกหกครับ อืม นะพักแป๊บ แล้วก็เรียบร้อยครับต่อต่อต่อคนที่ครับคนอัพก็มาแล้ว เพราะป้อมผมจะตีเข้าบ่อยมาก
ชนะ
เฮ้ยเฮ้ย ครูกัดครูตัดครูคัด เออพวก อืมต่อไปจะเป็นด่าน แล้วก็จะต่อขึ้นด้วยดาว
มันจะหยุดเล่นอัตโนมัติใช่ไหม
คู่แข่งสุด อัตโนมัติบ้าเลย แล้วก็ ศูนย์บัญชาการใหญ่ แล้วก็ไปต่อด้วย สวน สวนของแซลลี่ ก็จากของสีเหลืองผมอยากขึ้นนี่มากเลยแล้วไปตีเก็บไดโนเสาร์ต่อ เจ็ด ขอเก็บนะแป๊บหนึ่งครับ ทีพอก็จะเป็นมูลครับ แต่ผมไม่ได้ปล่อยมันไว้มากนะครับ มันกระจอกตรงไหนครับเอาแบบเฉยๆ อืม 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 พี พี เค พี พี ก่อน อารีนาก็กระจอกนะ โต้โต้ตึงตึงอุ้ยอุ้ยตกลีกทอง เฮ้ยใครตีวะ ยูหูแปดห้าคนญี่ปุ่นด้วยไปดูกัน โอโบ โอโบ
แปดห้า
อุ้ย โอ้เขามีตัวโหดอะ
แปดห้า
เขามีดัมปี้กรรมจารย์ อุ้ยเราปล่อยตัวกระจอกไปเต็มเลยอะ โต้โต้ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  อ๋อแล้วนี่เขามีงูมาช่วย ตึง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  เก็บใจไว้ในลิ้นชัก เฮ้ย นะ ถ้วยหนึ่งหนึ่งสองแปด นี่นะตีที่ไปเถอะ ท่านผู้ชมดู
ดื้อด่าจะได้ยังไง
ตึง ตึงเลยไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่แบบนี้ไหมพี่ดิว ใช่ปะ
ไม่ใช่พี่เออนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวจะวันนี้จะไปรีวิวกินนะ กินเลดอะกินเลดกินเลด กินเลด แล้วผมจะปล่อยสองตัวนี้ จะนี่ครับจะปล่อยสองตัวนี้ไปก่อนครับ นั่นแบบ บี บี ครับนั่นแบบปกติก็จะปล่อยตัวนี้ไปนะ ทำไมทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้ ทำไมเราก็ไม่มีพัดหรอก เราเขาเล่นไปก่อนเลย เราก็บุกเข้าไปเลยเป็นกลัวมัน โลด ตีเข้าไป อืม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  จึง จึงจึง จึงจึง What the fuck and yeah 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 โดนแล้ว
ดู
โดนแน่
ไอคนนี้
ไปดูกิวกัน กิวที่ผมชอบชอบชอบ ชอบ
ร้องเพลง
กินเลด นะครับก็เป็นกิลกินเลดอันดับที่ผมเข้าเกือบทุกวัน แต่มันก็ดีอยู่เข้ามาตีเรื่อยๆใช่ไหม ผมว่าจะออกกิวนี่อยู่ครับ กิวนะครับชื่อเป็นนี่ครับ ของเยอรมันครับ T L T D O Y A Y A เดี๋ยวในร้านค้าเนี่ยอย่างแรกก่อนนี่ ตัวตัวนี้ไม่ได้ ตัวร้านค้า พี พี ล่ะ บาวนี้เลยบาว ทุกอย่างนี้เลยกัน
ว้าย
เซ็ตอุปกรณ์ป้องกัน ก่อสัตว์มิติ
เนี่ยได้เกมแล้ว สองอันเนี้ยแม่กับแม่ค่ะ
ไวไทเกอร์ ไวไทเกอร์
เฮ้ย เฮ้ยพ่อจบได้แล้วไปแม่ถือไม้มา
คราวนี้ไปตีกินก็นั่น กินกริน กินเหล็กทั้งเพื่อศักดิ์ศรี มาตีมาแพ้แพ้ เกือบตาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันไม่ค่อยละ ไม่เอา ตอนไปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจออะไรกันนะครับ ตามชมกันเลย จิ๊บ ไปกันต่อ จบที่นี้ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ